เบิ่งเขียดไข่อุ้ยไข่เต็มท้องเลย ป๊าดแบบนี้ละมันแซ่บพี่น้องนี่น้ำมันเบิ่งน้ำมัน ทั้งไข่ทั้งมัน มามาพี่น้องนี่ป๊าดไข่เต็มท้องเลยผู้แบบนี้แหละมันแซ่บพี่น้องกินกับตำบักหุ่ง อังเปาไปซื้อน้ำกับแม่จ้า อังเปามีความสุขมากพอดีคนแห้งพี่น้องเกลือแป้งนัวแล้วก็เอามาปิ้งเลยพี่น้อง นี่ เขียดเหลืองนี่สิอยู่แถวดงเด้อพี่น้องหนองแคมดงแคมป่าเนาะ
มื้อนี้มืดฝนเนาะ
มืดคือฝนสิตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนแรกมานะฝนตกเกือบทุกมื้อเนาะ มืดคือหลือเลย
เพิ่นว่าฝนสิมาประมาณ2 ทุ่ม
แม่น ฝนจะตกอีกแล้ว ปีนี้ฝนดีเนาะพี่น้องฝนหลาย เริ่มสุกแล้วพี่น้อง ปิ้งเขียดเหลืองของเฮาเนาะ นี่ ไข่เต็มท้องเลย ใกล้สุกแล้วเบิ่งมืดฝนก็ได้พี่น้องผู้ทางผู้โน่ ป๊าดโถมืดมามืดมา ฮ้อนเอาแท้ใดพี่น้องเอ้ยเสิร์นว่าสิมืดผลเนาะฮ้อนเอาแบบว่าเฮ็ดสิออกหั้นนะดินมันฮ้อน สุกแล้วสุกแล้ว นี่คีบใส่จานเลยพี่น้องฮ้อนๆ ขูดมะหุ่งพี่น้องตำมื้อนั้นแซ่บแซ่บก็เลยเอามาขูดอีกเบิ่งอันขูดก็ได้พังแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ก็ยังขูดได้อยู่ <laughs> ขูดได้เทื่อละเส้น
แซ่บเพราะว่าเพิ่นเข้าเนื้อเข้าหนังดีเนาะ
นี่ แม่น ตำบักหุ่งใส่มะกอกพี่น้อง นี่กินกับปิ้งเขียดนี่โอ้ยเบิดเท่านั้นล่ะ ความแซ่บ
ยวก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 
มันเข้าเนื้อเข้าหนังคักเนาะ
อืม
เป็นตาแซ่บ ตำแบบบ้านๆพี่น้อง แบบนี้น่ะมันแซ่บ เรียบร้อยแล้วพี่น้องตำบักหุ่งอุ้ยเป็นตาแซ่บแฮง ใส่มะกอกหอมหอม ปิ้งเขียดนี่พี่น้อง แบบนี้แหละมันแซ่บปิ้งแบบแห้งๆหน่อยนึงแล้วก็ผักกันจองพี่น้อง ดอกอัญชันด้วยจ้า พี่น้องเบิ่งเขียดไข่อุ้ยไข่เต็มท้องเลย ป๊าดแบบนี้นะมันแซ่บพี่น้องนี่น้ำมันเบิ่งน้ำมัน ทั้งไข่ทั้งมัน มาพี่น้องนี่ป๊าดไข่เต็มท้องเลยโอ้แบบนี้แหละมันแซ่บพี่น้องกินกับตำบักหุ่ง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายด
ได้บ่แม่ค่ะ
ี
สบายดี
โอ้ยยุง
ยุง มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวแลงนำกัน
มาเด้อพี่น้อง โอ้ได้กินแนวแซ่บอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ มีผักกันจองตำบักหุ่งอีกแล้ว
มาเด้อพี่น้องที่ลาวที่ไทยที่ต่างประเทศ มากินน้ำไม่ว่าข้าวแดงกินขี้เหลือง
อืม
ตำมะฮุ่ง
นัวแซ่บพี่น้อง
สุดยอดเลย
ตำบักหุ่งแซ่บบ่
อืม
ใส่มะกอกเนาะแซ่บ
นัวมะกอก
เดี๋ยวแม่นี่ใส่นี่ถ้วยนะ
อืม
ไม่ต้มนิดหน่อยหนึง คุยเป็นคุยอย่างน้อย
อืม แซ่บคัก
เขียนมันทำไมยามนี้เนาะ
อืม เขียดเหลือง
น้องว่าผักกันจองค่ะ
เขียนมันพี่น้อง
อืม ผักกันจองก็แซ่บ
แม่คือก็ออนสั้นเหนียวล้างล่ะ
แม่เพิ่นกินมื้อละ10 ดอกเลยพี่น้องเลย
อืม
สายตาก็ดีขึ้นอังเป้ากินมื้อละ20 ดอกพี่น้องคันให้กินเบิดอะไร20 ดอก
แห้งสายตาดีบัดเนียงเป่าพี่น้อง
แม่ ก็ว่าไข้ได้ผลเจ็บตานะแม่เอ้ย อังเป้าเจ็บตานะพี่น้องปกติจะมีขี้ตาออกมา กินดอกออนสั้นคือว่าบ่มีขี้ตาลงเนาะสังเกตเบิ่งนะแม่เออเป็นตาให้กินอยู่
แม่นเนาะ
แม่เพิ่นก็ตาแจ้งขึ้น ทำไมเนาะ
อืม
กินสดๆเลยได้พี่น้องเลย
กระเซาะกระใส่เลยพี่น้อง
เป็นดอกอัญชัน
ใครแต่แม่ว่าเพิ่นบ่เป็นฝ้าบ่เป็นสิวพี่น้องเอ้ย หน้าเพิ่นนะ
แต่เกิดมันเป็น
แต่เกิดบ่เคยเป็นสิวแม่วะ
อืม
เคยทาอย่างเดียวทาหน้าคือครีมมีหน้าเท่านั้น บ่เคยทาหยังเลย
เดี๋ยวนี้ครีมอาเซ่ได้เดิม
เปลี่ยนครีมใหม่
มีนาชาวผลิตแล้ว
ซื้อบ่ได้มีนาบ่มี
ชาวผลิตแล้วเนาะ
อือ
โยมันหลายสิบปีแล้วได้มีนาตั้งแต่สมัยสาวซุกยัง10 ปีเดี๋ยวนี้ก็ ที่เข้า26ล่ะ ฮะ10 กว่าปีแล้วเนาะมันเนาะ
อืม บ่ได้
ตั้งแต่แม่เพิ่นใช้มามันก็เบิดยุคแล้วจ้ะ
ซื้ออยู่สวรรค์ก็บ่มีเชโนก็บ่มี
เพิ่นเปลี่ยนโฉมใหม่
อืม
อือหือ
จะทาครีมอาเซ่บ่ายเฮ็ดมาทาครีมอาเซ่กะ
อืม อืม
แบบเดียวได้
คล้ายๆเดี๋ยวเนาะ
ม่อนอยู่
อืม ทาก็คือทาเฉพาะหน้าหนาวเท่านั้นหน้าร้อนบ่ทา
หน้าฮ้อนทาบ่ได้
เปลืองแม่วะ
ที่จริงนะ รับเท่าไหร่
มันก็บ่หลายนะแม่เนาะกับหนึ่ง
บ่ได้แพง แต่มันฮ้อนแล้วก็บ่อยากทาเออมันน้อย
บ่แพงแต่ว่ามันบ่หลาย มันน้อยเดียวกล่องนึงค่ะ
น้อยกุ้มโดดนะ
เนาะ
เป็นเยือน
ทาหน่อยเดียวมันก็มันทั่วหน้าแล้วนะ
อืม
รับเท่าไหร่คิดมาเช่
10
20 บาท
เกือบ20 บาท
แต่ว่านิดเดียวจักจะกำเนาะ ได้บ่ 10 กรัม 8กรัมเนาะประมาณ8กรัมพี่น้อง
หัว 8 กำ
8 กรัมก็สาม
นิดหน่อยจังเลย
นิดเดียว
ซองที่เฮาทาหน้าเด้อซองเฮาทาหน้าก็มี5กรัมมี7กรัม
ดอนซัน
ซองทาหน้าเฮานะ20ปลายพันถือว่าแพงกว่าของแม่เพิ่นหลาย
พี่น้องเอ้ยหน้าฝนเข้ามานี่ ไปใส่ก็ต้องถือโคมเด้อพี่น้อง
อืม
เพราะว่า
แม่น
อยู่บ้านต้นแหนบ้านเวิร์นนี่ถืองูกันป่องกัดเนาะเสียชีวิต
แม่นพี่น้องเสียชีวิตเลย ถึงงูกัดงูต่อยพี่น้องป้าตัวได้ยินข่าวเลย
ทำไมแข็ง
ตกใจแฮงเพราะว่าตั้งแต่มื้อที่งูเข้าบ้านเฮานะเฮาขวัญผวาเลยไปใส่ก็ต้องเยืองโคม
แม่น อืม
เยืองไฟสายพี่น้อง ห้ามไปดำไปมืดเด็ดขาดเลย
งูที่กัดเขาเจ้าอะคืองูก้านป้องบ้านเฮาเอิ้น
แม่น
ฝั่งไทยแล้วเพิ่นเอิ้นงูอัน
งูหยัง
อิหยังว่าสมิงสมิงหยังจักอย่าง
เออ
งู ลงท้ายด้วยสมิง งูหยัง
อันตรายแฮงพี่น้อง
มันเป็นลายๆขาวๆคือทางม้าลายนะพี่น้อง
อืม
ตอนไปก้านเขียดเห็นตัวหนึ่ง
ดูสิ
ตอนบ่อ้ายพาลงนะ
ก็
แบบนี้แหละ
ใหญ่ปะ
ตัวใหญ่นะ
คือว่าเขาถ่ายลงอยู่เนาะ
อืม
ตอนเขาเห็นนะพี่น้อง
เพราะว่าคันนี้ยังโคมไปมันเห็นมัน
อืม
เห็นก้มห้องก็เป็น
โตขาว
งูอันนี้มันสิเห็นไวกว่างูตัวอื่นเพราะว่ามันสิมีอัน
มันลายๆ
ลายๆ คันงูเห่างูอย่างนี้คันบ่สังเกตดีๆบ่อยากเห็นได้คันมัน
ยัง
เพราะว่า
บ่ติง
โคมไปใส่ก็ได้
ยามนี้งูออกหลายพี่น้องคือเราไปตลาดนะเพิ่นขายงูสิงดงงูแบบว่าบ่ได้มีพิษแต่ว่า มันงูออกหลายอะนะยามนี้ระวัง
อืม บ้านเวิร์นต้นแหนกับบ้านผัวเสาเตี่ยอะไรพี่น้องที่ถึกงูกัดนะคนที่
แม่น
อืม
ถึกงูกัด ลูกก็ยังน้อยๆได้มีลูกนำได้
อืมพี่น้องเอ้ย
อืม
ไอ้ตุนเนาะ
ไปสน เขาเจ้าขาท่าน งูตัวนั้นอ่ะ แซ่บๆพี่น้อง
งูกัดนะเพิ่นบ่ให้เอาหยังหัดเด้
แม่น
เลือดบ่แล่นเนาะ
เลือดสิบ่แล่น
อืม
คุณหมอทางฝั่งไทยเพิ่นบอกแม่ บ่ให้เอาหยังหัดแหละทางที่ดีฮะเพิ่นให้เอาน้ำล้างบาดแผลข้างนอกแล้วก็ไปหาหมอโดยไวที่สุดเลยให้ไวที่สุด
เอาน้ำสะอาดล้าง
ห้ามเอาหยังหัดเพราะว่าเวลาเราไปหาหมอแล้วเราเอายางหัดออกเลยมันสิแล่นขึ้นไว อันพิษงูค่ะแม่แฮ่งอันตรายเพิ่นว่าค่ะ
อืม
คันเราบ่หัดมันบ่ไหลขึ้น
งูเห่ากับงูอัน กันปองค่ะ อันความอันตรายค่ะสูสีกันแต่ว่าการปองอันตราย
กลัวบ่
กว่า
อืม
แบบว่ามันปล่อยพิษ แบบทันทีเพิ่นว่า
พวกเบ้ว่า มันเห็ดกบห้องเป็นนะ
แม่
อืมเฮ็ดเสียงก้มฮ้องหลอก
เสียงงูเห่าก็คือเสียงนกนี่ว้าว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 ว่ะ
อืม
เสียงงูเห่านะแม่ เพราะว่าอันคนที่เพิ่นไปกรีดยางอะแม่เพิ่นถ่ายลงเพิ่นว่าถ้าได้ยินเสียงนี้ค่ะคือเสียงนกนี่ ห้ามไปไกลเด็ดขาดเป็นเสียงงูเห่าน้องๆนะเดือดร้อน
เสียงงูอืม
เฮ็ดเสียงกบก็เป็น
อืม
อืม
งูกันป้องบ่แม่นเสียงกบ
อืม
อืม
เอาเพิ่นอยู่ในกลางไร่นาเด้เฮาไป
เขาไปเบิ่งแล้ว
เนาะ
ยามการเขาไปเบิ่ง
เนาะเขาเจ้าถ่ายลงแบบว่า
อืม
มันเฮ็ดเสียงกบเสียงหยังเนาะ
แค่สองกบก็เป็นแล้ว
คล้ายๆมันล้อคนหั้นนะ แต่ย้านแฮงพี่น้อง ระมัดระวังคือเฮาไปการนะเฮาก็เห็นงูสองตัวแม่เทิงต้นไม้เกี้ยวเดี๋ยวอยู่โอ้ยแต่ย้านยันหัวต่ำหัวชนเอา
ยันมงลง
งูนะพี่น้อง
อืม
ยันมงลงพี่น้องแบบเกี้ยวอยู่หัวอะไรอยู่บนหัวเนี่ยเพราะว่า
ได้บ่น้อยจำหูให้
แซ่บแซ่บ นัวมะกอก
อืม
สุดยอด กิน
น้องน้อยเอาเด้อปลากันจองนี่เบิดกับบ่บอกเอา
มะกอกตลอดปีเลย
มาเกาะพี่น้องเอ้ยได้ย้อนเก็บมาใส่ตู้ซองฟิตไว้ FC เพิ่นบอกว่าใส่เป็นหน่วยเลยน้องโตเกียว
แม่น
บ่ต้องไปคั่นไปหยังมันน้องโตเกียวใส่เป็นหน่วยแล้วโอ้ยแห้งคัก
มันสดคือเก่าเนาะ
แม่นแห้งสบายพี่น้องเอามาใส่ตำบักหุ่งนี่แซ่บคือเก่า
เอามาแช่น้ำแป๊บเดียวละลายไวเลยพี่น้อง
แม่น
สดคือเก่าความสดนะ
แซ่บแห้ง กินแห้งๆแบบนี้แหละพี่น้องแซ่บ
อืม
บำรุงก่อนลงไห่ลงนาพี่น้อง
บำรุงเขียดบ่
<laughs> ว้าวมาแล้วท้อเลย
เห็นหน้าไห้ใหญ่เนาะพี่น้อง
ดำดำดำ
อืม
มันจังได้เข้า อยากได้ถุงมือที่ใส่ดำหน้าแบบนั้นดิพี่น้อง มันมีบ่ใส่ดำแล้วมันสะดวกมันบ่หลุด
อืม ไม่เอายางหัดไว้
<laughs> เลือดบ่แล่น ขึ้นมามือกำอยู่พุ่นล่ะ
มือนี่ดำเลยเขียนพี่น้องดำหน้า
แม่นดำแบบว่าดำแห้งนะพี่น้องเอ้ย
ดำก้านเลย
ประมาณเกือบเดือนมันจึงเซา อืม มีความหวานๆนะพี่น้อง หวานที่ปลายลิ้นพุ่นน่ะ
อังเปาอะนะเราจะเกี่ยวล้างเห็ดหล่นน้องอังเปาเก็บกินดอกอันชันนี่พี่น้อง
อืม
มักกะมักไปใช่เนาะ
มาเสียไปสิ
ลองให้เพิ่นอันกินดอกไม้อันนี้ เพิ่นก็บอกกินได้ กินแต่ดอกอันสั้นพี่น้องดอกข้างหลังเขานี่
อืม
โอ้อังเปาหูจะควมเนาะบ่ได้กินไปมั่วเนาะวะ
มื้อละ7มื้อละ10แม่กินค่ะ
อังเปากินมือละเศร้า
เห็นไหมว่ากินละกิน เห็นโตเกียวว่าอังเปากินอันชันมาบ่เสือทำอิด
แค่
บ่เชื่อ
อืม
ฝนที่ตกบ่เนาะตะแลง
อืมพี่แม็กมาจึงอยู่วัง
จวนอยู่
แม่อันนี้ตัวไข่นี่แม่
เฮาเนี่ย อืมนั่นแหละ
เฮาบิออก
ที่มากลางคืน
พาดมันคักขนาดเลย
มันแซ่บยังวะ
ปีขึ้นเหลืองแซ่บกว่าแค่นาเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
มันเนาะ
อืม
แซ่บ
มักมักพี่น้องพากันจอง แซ่บเป็นยา
แต่กี้ขมขมแต่นี่บ่ขมเลย
ขมๆหวานๆ
ตอนยังน้อยกินขมก็บ่ได้เพิ่นว่าบ่แม่นเฒ่าแล้วบ่กินขมได้เบิดเพิ่นเว้าหั่นแม่
อืม
เริ่มเฒ่าแล้วแหละพี่น้อง
ยังบ่สะดวกเท่าเดิมเนาะ
ไม่สะดวกแก่ โอ้ยยังบ่แก่ดอกยังบ่ฮอด
พี่น้อง FC กับ ย้านเฮาเฒ่าอยู่ได้ แบบว่า25 26มันกัน สิว่าจังไดเนาะก็เริ่มแหละ
ยังไงว่าเขาเลข3
แบบว่า รีบๆเอาผัวนะคนว่าเดี๋ยวจะแก่ไม่มีใครเอา
รีบสร้างครอบครัวเนาะ
จักสิว่าจังไดผู้หญิงเฮามันก็แก่ไวอีหลีมันแก่ไวกว่าผู้ชาย
แก่ก็
เนาะพี่น้อง
เอาคนแก่เท่ากัน
เอาคนแก่เท่ากันมันก็ยัง หน้าเลยไปกว่า ผู้ชายอีก
แม่น พอมีลูกไปแฮ่งเต็งเนาะ
พอมีลูกแฮ่งเต็กมันเฮ็ดให้แบบร่างกายผู้หญิงเฮามัน เพื่อสิฟื้นฟูเนาะ
เพราะว่าหยังเพราะว่ามีลูกแลมันเสียเซลล์ในร่างกายให้ลูกเบิด
5 ปี โตเกียว
แล้วก็เลี้ยงลูกอีกบัดนี้พี่น้องคือเอ้อนางอ่ะ
แม่น
5 ปีฟื้นฟู เพิ่นเว้า
เพื่อกลับมาเป็นเหมือนเดิมเนาะ
แบบว่า ส่ำตายคืนเนาะแม่เนาะเพิ่นว่าแม่นเนาะ
อืม
แบบว่าเส้นเลือดฝอยในกระตนกระโตนี่ขาดเบิด
อืม
โบราณเพิ่นว่าเอ็นหลวงขาดพอร้อยเอ็นน้อยขาดพอพันออกลูกค่ะ
ขาดเบิดเนาะ นั่นแหละมันเฮ็ดให้ผู้หญิงเฮาแก่ไวกว่าผู้ชาย
อืม
แม่นหั้นแหละพี่น้องผู้หญิงน่ะแก่แล้วก็บ่มีคนอยากเอาแหละเนาะบ่คือผู้ชายแก่ผัดก็ยัง
บ่มีลูก
หาเมียได้ง่ายอยู่มันยังบ่แก่ส่ำผู้หญิงถึงว่าสิอายุหลายก็หั้นนะ
ผู้หญิงผัดอายุ 30 40
เขาเจ้าเว้ากันมาแนวเนี้ย
เขาละผู้ชายล่ะเป็นไม้ป้องเดียวผู้หญิงละไม้สองป้อง
บ่มีลูก แบบใดแม่แก่ไว
ไม้สองป้องแล้วมันเนื้อหลม
ผู้ชายแหละเนื้อแน่นแข็งแรงเฮ็ดเวียกหนักเอาไปมากก็คือว่าผู้ชายออกกำลังกายผัดสุขภาพ
ผู้หญิงกับ มือหนึ่งเนี่ยเท่าเม็ดง่าผู้หญิงเท่าเม็ดง่าค่ะเท่ากันเลยผู้ชายเขาตาหิน
สิเว้าแล้วก็เม็ดงามันใหญ่กว่าตาหิน
มันกลาง
เอาพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ฝนก็สิมาไล่เฮาละเด้อบัดนี้เนาะ
เนี่ยไข่ตัวสุดท้าย
อือฮึ มาแล้วแม่เอ้ยมืดคือ
ฝนมาแล้ว
เลย ป้าสิตกแล้วบัดนี้พี่น้อง
เมฆจึงอยู่หวังเฮาเลย
อืม
บอกเลยว่าพี่น้องอันขูดแบบนี้หาแซ่บกว่าที่เฮายำอีก
แม่น
แซ่บแซ่บ
มันเข้าเนื้อเข้าหนังเนาะสงสัยได้ซื้ออันขูดมาหุงใหม่อีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ยอดเลย ถอยใหม่เนาะ
สิเว้าแล้วก็มันอ่อนเด้พี่น้อง
ถอยมาอีก
อ่อนแขวเนาะ
มันต่ำเข้าเดียว
แม่น
เฮ็ดก็บ่ดีก็ได้เฮ็ดก็ได้
เข้าเนื้อเข้าหนัง มันราคาถูกแม่เอ้ยมันก็บ่ดีปานใดเนาะ
นั่นแหละ เอาพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เฮาก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวลาวเซโน Family โดยการบ่กดข้ามโฆษณาเด้อสบายด
สบายดีี
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย